สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ทุกค่ำวันจันทร์เราเจอกันที่นี่เหมือนเดิมเป็นประจำเลย เดือนนี้เนี่ยมีวันพิเศษเป็นวันปีใหม่แบบจีนด้วยก็คือวันตรุษจีนนั่นเองเห็นว่าคุณหมอนี่เตรียมเรื่องราวมาเข้ากับบรรยากาศมากเลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ถูกต้อง วันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของเปลี่ยนโหงวเฮ้งเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนโงเ่เฮงเปลี่ยนชีวิตโงเ่เฮงนี่มันก็ต้องเกี่ยวกับ
รูปร่างลักษณะหน้าตา
รูปอ่า ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้คุณหมอรับเป็นสินแสด้วยเหรอคะ
จริงๆหมอก็ต้องดูทุกอย่างนะ เพราะว่าคนไข้เนี่ยมาหาเราเนี่ยบางทีเขาเขาอยากทำให้ดูดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลายหลายคนบอกว่าส่วนใหญ่เลย เชื่อเรื่องโหงวเฮ้ง บางคนก็อยากที่จะปรับแล้วทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
อืม
แล้วก็มีความเชื่อจริงๆว่าการเปลี่ยนโหงวเฮ้งสามารถจะเปลี่ยนชีวิตได้
ค่ะ นั่นไง
อืม
น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมค่ะการศัลยกรรมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยความงามอย่างเดียวแล้ว
ไม่ใช่แค่ความสวยงามอีกแล้ว มันต้องเสริมบุคลิกต้อง
ยัง โอ้โห
นะทำให้บุคลิกภาพดีขึ้น
นี่แหละค่ะเดี๋ยวรอติดตามได้นะคะในช่วงหมอชวนคุยแต่ว่าช่วงแรกของเราในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะพูดคุยกันในวันนี้น่าสนใจมากๆติดตามกันเลยในช่วงหมอคุยข่าวค่ะหมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลีแหมอยากบอกคุณผู้ชมจังเลยค่ะว่าหมอคุยข่าวในวันนี้นี่ประเด็นร้อนแรงและแปลกใหม่มาก
นี่ สนุกค่ะรับรอง
สนุกแน่นอนคุณหมอค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์การทำศัลยกรรมนี่ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยความงามแล้วแต่เป็นเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งนะคะ
อื ม ใช
มี่การให้สัมภาษณ์มาค่ะจากนายแพทย์โอภาสคุ้มกองสุวรรณก็เป็นแพทย์ด้านผิวหนังและความงามบอกว่าคนสมัยนี้เนี่ยนิยมมาศัลยกรรมเพิ่มโน่นตัดนี่เติมนี่นัดนี่หน่อยอะไรอย่างนี้เพราะเขาเชื่อว่าปรับโหงวเฮ้งแล้วจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างที่คุณหมอบอกว่าคนไข้คุณหมอก็มีมาทำทางด้านนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีดาราด้วยนะ
ค่ะ
มาแล้วก็ เอ่อเขาเขาก็จะมีสินแสประจำของเขา
อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าเออถ้าสมมติว่าต้องการที่จะให้งานรุ่ง
ค่ะ
จะต้องทำอันนี้
อ๋อ
จะต้องมีการปรับโงเ่เฮงเล็กน้อย เพื่อจะทำให้ดูสวยขึ้น
ค่ะ
ปรับข้าง
ค่ะ
ปรับแก้มอะไรเงี้ย มันก็มีผลต่อช่วงอายุกับช่วงงานของเขา
อ๋อ ค่ะ โอ้โหนี่ตรงกับข่าวเลยค่ะคุณหมอคะเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่นะคะจะนิยมไปดูดวงไม่ได้ดูแค่หมอเดียวต้องให้หลายๆหมอย้ำเพื่อความมั่นใจ
ดูหลายๆหมอใช่ใช่
จากนั้นค่อยไปพบแพทย์เพื่อทำศัลยกรรมต่อ
บางคนมาพร้อมกับ list เลยอย่างเช่นหมอเติมแก้มให้หน่อยต้องแบบหน้าอิ่มๆทำการค้าจะได้รุ่งอย่างเงี้ยมีนะมี
อื ม อ่า ค่ะ เติมขมับหน่อยสามีจะได้รักสามีจะได้หลงอุ้ยตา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 ย
ใช่สามีจะได้รัก เชื่อหรือไม่
นั่นน่ะสิคะ
<laughs> ใช่
อันนี้นี่คือแนนว่าถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับแนนแต่ข่าวต่อไปคุณหมอคะน่ากลัวมาก เอาเอาหัวข้อเลยนะคะคุณผู้ชมอึ้งสาวไทยแห่เพิ่มไซส์น้องจุ๋มจิ๋มตอนแรกก็งงเอ๊ะน้องจุ๋มจิ๋มนี่เป็นชื่อพิตตี้อะไรที่กำลังมาแรงหรือเปล่าไม่ใช่นะคะน้องจุ๋มจิ๋มก็คือ
ค่ะ น้องจุ๋มจิ๋ม
เอิ่มน้องสาวของคุณผู้หญิงทั้งหลายนั่นเองเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านการศัลยกรรมตกแต่งไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะนอกจากใบหน้าหน้าอกหรือว่าร่างกายที่เราทำแล้วเดี๋ยวนี้เทรนด์ที่เขาฮิตทำกันก็คือการเพิ่มขนาดของ
<laughs> ค่ะ ทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห คือเขาบอกว่า
<laughs> ทำได้ทุกอย่างเนรมิตได้
การลดหรือเพิ่มขนาดของน้องสาวของเราเราเนี่ยนะคะก็เพื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของโง่เฮงโดยเขาบอ่กว่าถ้าเรามีอวัยวะเพศที่โหนกนูนมันจะเป็นการมัดใจคุณสุภาพบุรุษหรือว่าสามีมันทำได้จริงเหรอคะคุณหมอคะ
อืม ใช สามีใช่แล้ว จริงค่ะแต่จริงๆแล้วมันมันทำมานานแล้วนะอันเนี้ยอย่างตอนก่อนที่หมอเล่าให้ฟังว่ามีการฉีดสารเติมเต็มเข้าไปในช่องคลอดเพื่อทำให้มันฟิตมากขึ้น
อืม
อันนี้เนี่ยส่วนถ้าสมมติว่าเป็นการฉีดภายนอกเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วมีนานแล้ว
อ๋อ
ใช้สามารถที่จะใช้ไขมันก็ได้ไขมันตัวเองอย่างถ้าเรามีพุงเยอะๆนะเปลี่ยนที่แทนจะให้พุงมันโตเนี่ยเอาเอาออกอ่าไปโตตรงอื่นใช่ให้มันแบบว่าดูนะมี
ค่ะ ค่ะ ไปโตตรงอื่น อ๋อ มีมีส่วนนูนขึ้นมา
สวยๆใช่ <laughs> สวย
ไม่น่าเชื่อว่าเทรนด์นี้มันมีด้วยโอ้โหเป็นข่าวที่น่าตกใจจริงๆสำหรับแวดวงการทำศัลยกรรมหรือว่าความสวยความงาม
ๆน่าน่าปลื้มใจมากกว่าหมอว่ามีทางแก้ไง
แนนจะว่าว่าไปแล้วนี่คือเราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
เจอค่ะใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่ชมรายการนี้นี่จะไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์มันไปถึงไหนแล้ว
พลาดโอกาสคุยกับใครไม่รู้เรื่อง
นี่เอาละค่ะช่วงแรกคุยข่าวกันไปเรียบร้อยแต่ว่าช่วงที่สองของเรากับหมอชวนคุยวันนี้อย่างที่คุณหมอเกริ่นเอาไว้ว่าเราจะพูดเรื่องของการเปลี่ยนโงเ่เฮง
เออ แบบ เปลี่ยนชีวิต
มันจะเปลี่ยนได้ยังไงเปลี่ยนจุดไหนบ้างแล้วโงเ่เฮงแบบไหนที่เรียกว่าดีที่ว่าเหมาะช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
อืม
ผักคะน้ามีแคลเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคกระดูกพรุนคะน้ามีวิตามินหลายชนิดเช่นเบต้าแคโรทีนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้มะเร็งปอดและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ มาถึงช่วงหมอชวนคุยวันนี้ค่ะ คุณหมออาจิมาจะชวนพวกเราคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนโงเห้งเปลี่ยนชีวิต แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเปลี่ยนคุณหมอให้เป็นซินแสก่อนในวันนี้นะคะ เพราะเราจะมาดูเรื่องของโงเห้งกัน
ค่ะ เราเองก่อน
ว่าโงเห้งแบบไหนเนี่ยมันดีหรือไม่ดี คือส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงโงเห้งคนจะนึกถึงคำว่าวาสนาใช่ไหมคะคุณหมอ
โงเ่เฮงก็หมายถึงรูปร่างลักษณะ
ค่ะ
ของคนนี่เองทั้งรูปร่างลักษณะภายนอก
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตั้งแต่เรื่องของน้ำเสียง หรือว่าพวกอริยบทก็ได้การพูดการจาท่าเดิน
อืม รวมหมดทุกอย่าง
รวมหมดทุกอย่างเลย อันนี้เขาเรียกว่าโง่เฮงจริงๆมันเป็นศาสตร์ของจีน
โอ ค่ะ ค่ะ ยิ่งอย่างบางทีคนสมัครงานอย่างเงี้ยนะคะ คุณหมอ หนูได้ข่าวว่าเจ้านายบางราย
ใช่
ที่เป็น
โอ้ยองค์กรใหญ่ๆนะดูโง่เฮงใช
ถูกเขาจะดูโงเห้งก่อนด้วย
่
ถ้าอย่างนั้นนี่คนเดินปราดผ่านหน้าเราไปอย่างเงี้ย คนแบบไหนเขาถึงจะเรียกว่าโงเห้งที่มีวาสนาดี อย่างถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะคุณหมอ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะดูอพอมองไปปุ๊บอะไรที่เป็นจุดเด่นของใบหน้า
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีลักษณะของคิ้ว
คิ้วก่อน
มีเรื่องของคิ้ว
อื
นะคะ เรื่องของคาง
ม ค่ะ
นะคิ้วเนี่ยก็ต้องอต้องโค้งได้รูป
อืม
นะคะ ไม่ใช่คิ้วตก
ค่ะ
เขาก็ต้องแบบว่ามีส่วนของปลาย
ค่ะ
ปลายของคิ้วนี่จะต้องสูงกว่าหัวคิ้ว
อ๋อ
อืมถ้าคนคิ้วตกเนี่ยก็จะต่ำกว่า คิ้วก็จะต้องมีความดกดำนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มากเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินไปคิ้วบางก็ลักษณะไม่ดี
อืม บางก็ไม่ดีดกไปก็ดูไม่ดีอีกอืม
ใช่ ดกไปก็ดูไม่ดีใช่
คางล่ะคะ
คางก็ต้องดูเหมือนกัน ก็ต้องดูแบบว่ามน
ค่ะ อืม
นะคะได้รูปเหมือนกัน ประเภทแบบว่าคางแหลมก็ไม่ดี
ค่ะ
หรือคางสี่เหลี่ยม
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงก็ดูไม่ดีอืม
อ่าเรื่องผิวล่ะคะ
โอ้โห ผิวนี่สำคัญเลยผิวนี่เขาเขาหมายถึงเรื่องของเงินทอง
ค่ะ อ้า
เพราะว่าผิวก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ วาสนาดีต้องมีออร่าเปล่งปลั่งเห็นไหมคนก็จะนิยมไปฉีดเพื่อทำให้ผิวมันดูแบบว่ามีประกายนะผิวก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม อื ม
น้ำเสียงก็สำคัญอีก
อืม ค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องมีเสียงที่นุ่มนวลนะ
ต้องนุ่มแบบไหนอะคะคุณหมอ
นุ่ม
ต้องปรับเสียงแบบนี้ไหมคะโหงวเฮ้งจะได้ดี <laughs> ต้องนุ่มนวล
จะไม่เสีย ประมาณนั้น ถ้า ใช่ใช่ถ้าเสียงแบบว่าแข็งกร้าวมากเกินไปมันก็จะดูแบบผู้ชายเกินไปอย่างนี้ก็แบบสามีอาจจะไม่ชอบได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าอยู่นอกบ้านผู้หญิงทำงานไม่เป็นไรถ้าอยู่ในบ้านต้องเปลี่ยนเสียง
ค่ะ อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นเสียงสองนะคะ
ใช่ค่ะเสียงสอง
<laughs> นี่คือสี่ลักษณะเด่นๆของผู้หญิงที่วาสนาดีแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าอันดับแรกให้ดูหน้าผาก
ของผู้หญิงใช่ใช่ ถูกหน้าผากก็ต้องกว้าง
ค่ะ อื
หน้าผากแคบก็เป็นลักษณะที่ไม่ดี
ม ค่ะ
หน้าผากก็ต้องกว้างแล้วก็เรียบมีริ้วรอยเยอะก็ไม่ดีเหมือนกัน
ค่ะ อื มแล้วปากล่ะคะผู้ชาย
ถ้าริมฝีปากของผู้ชายเนี่ยจะต้องจะต้องให้ได้ลักษณะที่ตรงกับถ้าวาดขึ้นไปจะต้องตรงกับลูกตาดำนะคะมันก็จะแสดงให้เห็นถึงความมีอำนาจ
อื ม อ๋อ
นะใช่ คือปากก็ต้องกว้างมากพอแล้วก็ต้องไม่บางเกินไป
ค่ะ
นะคะปากบางก็ก็จะดูแบบดูลักษณะไม่แมน
อืม ไม่มีอำนาจ
ใช่ไม่มีอำนาจใช่
คือสั่งใครไม่ได้อ๋อ
ถูกเสียงก็เหมือนกันนะคะถ้าเสียงของผู้ชายก็ต้องก็ต้องมีน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
หนักแน่นซึ่งก็จะสัมพันธ์กับริมฝีปาก
อื
ที่น่าแปลกนะหมอว่านี่คือศาสตร์ของจีนเวลาเขาดูเนี่ยเขาจะดูเป็น
ม ค่ะ
part part
ค่ะ
เป็นส่วนมีส่วนบนนะส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่าง
ค่ะ
ถ้าคุณแนนจำได้เราเคยคุยกันตอนสมัยแรกๆที่คุยกันถึงเรื่องของการดูลักษณะของใบหน้าก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนกัน
อ๋อ
แปลกมากเลยนะอันนี้คือศาสตร์ของจีนแต่ว่าศาสตร์ทางการแพทย์เหมือนกันเลยเขาก็จะแบ่งเหมือนกันตั้งแต่ไหล่ผมมาจนกระทั่งถึงระหว่างคิ้วเป็นโซนที่หนึ่งส่วนบนแล้วก็ตั้งแต่ระหว่างคิ้วลงมาถึงปลายจมูกตรงนี้นะคะด้านล่างฐานจมูกเป็นโซนที่สองแล้วก็จากฐานจมูกมาถึงคางเป็นโซนที่สามแต่ถ้าของจีนเนี่ยเขาจะดูว่าถ้าอายุประมาณสัก
ค่ะ แต่กับทางการแพทย์ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
สิบห้าถึงสามสิบ อยู่ข้างบน
ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบ ตรงกลางแล้วก็ ห้าสิบ เจ็ดสิบ อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อืม
คือเหมือนมันศาสตร์มันใกล้เคียงกัน
ศาสตร์มันใกล้เคียงกันแล้วก็แปลกมากใช่
มิน่า ถึงได้ใช้ควบคู่กันได้อ๋อ
ถูกใช่ งั้นแล้วเวลาเวลาหมอดูเนี่ยก็จะดูได้คล้ายๆกับหมอที่ดูโหงวเฮ้งเลย
ค่ะ อ
อย่างเวลาหมือดีไซน์หน้าคนไข้หมอจะแบ่งก่อนละเป็น
ม ค่ะ
part ก็จะดูแต่ละส่วนไปส่วนนี้มันมีอันไหนที่มันดูแล้วไม่สวยก็จะปรับ
ค่ะ
อย่างบางทีเนี่ยถ้าพูดถึง แถวนี้
ค่ะ
ขมับ
ขมับ
ก็มีสมัยก่อนน้อยนะที่คนจะมาชี้แล้วบอกว่าเอ้ยหมออยากเติมขมับ
ค่ะ
นะบางทีหมอเห็นแล้วต้องบอกว่าเติมขมับหน่อยดีไหมจะได้ดูลักษณะเหมือนดูดีขึ้น
อ่า ค่ะ
กลายเป็นว่าขมับนี่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้หญิงสมัยนี้ เดินมาหาเพื่อที่จะปรับเขาเชื่อว่าลักษณะหนึ่งของโงเห้งเนี่ยถ้าขมับลึกมากๆสามีไม่รัก
ค่ะ อันนี้คือสิ่งแรก อันนี้เราจะพูดถึงประเด็นที่ว่าโง่เฮงแบบไหนที่สามีไม่ปลื้ม
ใช่ อื ม
อันแรกคือขมับยุบ อีกอันนึงคือโหนกแก้ม
ใช่
เขามีความเชื่อว่าถ้าโหนกแก้มสูงเนี่ย
โหนกแก้มสูงเกินไป
ดวงกินสามีค่ะ
ดวงกินสามีถูกจริงๆไอ้การเอาโหนกแก้มลงเนี่ยมันมันทำลำบากนอกจากว่าจะต้องเข้าไปแล้วก็ไปไป
ค่ะ ค่ะ
ขัดเอาส่วนของกระดูกออกนะแต่ว่าจริงๆมันมีวิธีหลอก
อืม ค่ะ
มีวิธีหลอกโดยการเติมสารเติมเต็มทำให้ส่วนส่วนที่ดูดูสูงอย่างเงี้ยมันกลายเป็นไม่สูงเพราะทำให้หน้ามันมนมากขึ้น
อ
อืย่างบางคนเนี่ยมาด้วยเรื่องแก้มแบน
ม ค่ะ
หน้าแบนหน้าแบนจริงๆเป็นลักษณะที่ไม่ดีเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วก็สามารถที่จะมีการปรับให้ตัว ตัวตัวใบหน้าเนี่ยมันดูกลมกลึงแล้วดูเนียนสวยมากขึ้นโดยการเติมสารพวกเติมเต็มเข้าไป
อืม อ๋อ
ก็สามารถทำได้เหมือนกันกลุ่มพวกฟิลเลอร์แต่ว่าเรา
ค่ะ
จะไม่ใช่จะไม่ใช่การฉีดแบบธรรมดาที่สมัยก่อนฉีดลบร่องอะไรพวกนั้น
ค่ะ
อันนี้จะเหมือนกับเราฉีดไปหนุนกระดูก หนุนกระดูกให้มันหน้ามันเด่นขึ้นมาอืมอันนี้ก็ทำได้อืม
อื ม ค่ะโงเห้งอันต่อไปที่ครูผู้หญิงทั้งหลายที่มีสามีแล้วหรือยังไม่มีต้องฟังให้ดีเรื่องของตาคุณหมอ
อืม
เขาบอกว่าตาหวานเยิ้มก็ไม่ดีตาสามเหลี่ยมก็ไม่ดีมันบ่งบอกอะไรอะคะ
ใช่ ให้ตาหวานเยิ้มหมอคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อถ้าผู้หญิงตาหวานเยิ้มเนี่ยผู้ชายเขาจะคิดว่าเจ้าชู้
อ๋อ
ตาเจ้าชู้อะไรเงี้ยได้ได้
ยังไงนะตาหวาน <laughs> เขาบอกว่าคนที่แบบตาแบบว่าแบบเฉียงเฉียงหน่อยเยิ้มเยิ้มหน่อยเลยแบบนี้จะมีปัญหาเรื่องคู่
เนี่ย อืมอืม ใช่
ก็แก้ได้อีกเหมือนกัน
ก็แก้ได้เหมือนกัน
อุบวิธีแก้ไว้ก่อนในช่วงต่อไปเพราะว่าเรามาพูดถึงโงเห้งเรื่องของจมูกจมูกแบบไหนที่สามีไม่ปลื้มคะคุณหมอ
ถ้าจมูกแบบว่าบางๆเล็กๆไม่สวยนะสามีไม่ปลื้มนะอัพพลัส
อ๋อ ค่ะ อย่างนี้นายก็ต้องเดินทำจมูกบานไว้เหรอคะคุณหมอ
ใช่
<laughs> เล็กไปก็ไม่ดีเหรอคะ
เล็กไปก็ไม่ดีจมูกก็ต้องได้สัดส่วนแล้วก็ต้องได้รูปแล้วก็ไม่ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไป
อืม ถ้าเกิดเราลองมา
อืม
compare ในในเรื่องของความสวยความงามจมูกที่แบบว่าแบบว่าสวยก็คือไม่ต้องเล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูก ใช่แล้วก็ต้องยาวพอดีความยาวต้องได้รูป
อื
จริงๆแล้วเขาดูเป็นส่วนก็คือส่วนส่วนระหว่างตั้งแต่ระหว่างคิ้วมันจะถึงฐานของจมูกจะต้องพอๆกับ
ม ค่ะ ค่ะ
ข้างพอกันสามส่วนต้องประมาณเท่าๆกัน อย่างเวลาหมอทำคนไข้อย่างเงี้ยเวลาดีไซน์หน้าคนไข้หมอก็วัดก่อน
อืม ค่ะ
ดีก็เอาวัดอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
บางทีแต่หน้าผากเนี่ยบางทีปรับยาก
อืม
นะคะเพราะว่าหน้าผากมันจะขึ้นกับไรผมด้วย
ค่ะ
งั้นโดยส่วนใหญ่ถ้าจะเป๊ะๆเนี่ยต้องสองส่วนนี้
อื
สองส่วนกลางกับสองส่วนล่างคือต้องให้มันเป๊ะ
ม ค่ะ พอด
ใกล้ๆกันีมากที่สุดแล้วจะทำให้มันดูสวย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยแก้นิดเดียว
อืม ค่ะ
ก็สวย
อ่าพอสวยปุ๊บชีวิตเปลี่ยนจ้านี่
อืม ใช่ มันทำให้ดูดีมันทำให้น่ามองนะจริงๆแล้วมันก็มีผลเหมือนกันอย่างบางทีเนี่ยเราทำงานติดต่อกับคนเยอะแยะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าทำธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าหน้าเราดูหน้าเข้าหา
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้ธุรกิจการค้าเราดีขึ้นหมอว่ามันก็มีส่วน
ทุกเรื่อง
อืมหมอ
มันสามารถเปลี่ยนได้จริงๆ
ใช่เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆอืม
ค่ะเอาล่ะเรารู้กันไปแล้วว่าโง่เฮงแบบไหนที่เรียกว่าวาสนาดีหรือว่าโง่เฮงแบบไหนที่สามีไม่ปลื้มแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันว่าจุดต่างๆที่ที่มันมีแล้วไม่ดีเนี่ยคุณหมอจะแก้ไขได้ยังไงกับการเปลี่ยนโง่เฮงแล้วก็เปลี่ยนชีวิตช่วงหน้าค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซิน สมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะการเลเซอร์จี้ไฝจะเป็นอันตรายไหมคะแล้วก็เราจะต้องดูแลยังไงคะ
ค่ะ การรักษาด้วยเลเซอร์เพื่อจะจี้ไฝนะคะ ไม่ใช่วิธีที่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็คือเราจะใช้ตัว ซี โอ ทู เลเซอร์ในการรักษา ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีบทบาทมากเลยค่ะ ในการที่จะรักษาตัวเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้องอกที่เป็นมะเร็งเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า ควรจะพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการวินิจฉัยก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเนื้องอกที่เป็นมะเร็งเราก็ใช้วิธีการผ่าตัด เราจะไม่ใช้ ซี โอ ทู เลเซอร์ในการรักษานะคะ ในกลุ่มที่จะใช้ ซี โอ ทู เลเซอร์ในการรักษาได้ก็ได้แก่พวกไฝ เนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็ง แล้วก็ตัวติ่งเนื้อกระเนื้อ หรือว่ารวมทั้งหูดแล้วก็สิวหินด้วยค่ะ ซึ่งวิธีดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่จะจี้ไปที่บริเวณที่มีไฝได้โดยตรง และหลังจากนั้นตัวไฝก็จะหลุดออกไป และจะเกิดเป็นสะเก็ดหลังจากเลเซอร์ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ เมื่อสะเก็ดหลุดออก ผิวที่บริเวณหลังเลเซอร์ก็จะเป็นรอยแดง และหลังจากที่เรารักษาด้วยเลเซอร์เนี่ยก็จะมีการทานยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่บริเวณผิวหนังนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงแสงแดด แล้วก็ต้องป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนน้ำเพื่อป้องกันการติดเชื้อในอนาคตค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สอง สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อกับหมอชวนคุยในช่วงที่สองนั่นเองนะคะ วันนี้เราคุยหัวข้อสนุกมากเลยและต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงด้วย
ตรุษจีนใช่
คุยไปแล้วว่าโงเห้งแบบไหนจะบ่งบอกความมีวาสนาดี หรือว่าแบบไหนที่สามีไม่ปลื้มอาภัพรัก
อืม
คราวนี้เราต้องเปลี่ยนต้องแก้แล้วค่ะคุณหมอคะเริ่มจากจุดไหนก่อนดีคะคุณหมอ
เอาหน้าผากเลยจุดแรกส่วนบนเพราะหน้าผากก็สำคัญคือจริงๆเวลาเขาดูเนี่ยเขาจะดูเหมือนกับส่วนนูนของหน้าส่วนนูนของหน้าเนี่ยมีอยู่ห้าส่วน
หน้าผากจุดแรกเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือส่วนนูนหน้าผากส่วนนูนตรงนี้ตรงนี้นะแก้มสองข้าง
ค่ะ อ่าสามและ
จมูกแล้วก็คางใช่
สี่ห้า อ๋อ
ส่วนนูนห้าส่วนจะต้องดูเป๊ะ
ค่ะ
จะต้องดูสวย
อืม
นั้นเวลาที่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยถ้าทำการแพทย์ก็คือพอกระดูกยุบตัวบริเวณต่างๆก็จะดูยุบลงยุบตามใช่แล้วก็ต้องเติมเข้าไปอย่างหน้าผากเนี่ยก็เติมได้
ชุบตาม ค่ะ
หน้าผากก็ต้องไม่มีริ้วรอยจะให้มีแบบริ้วรอยตรงนี้ก็จะดูไม่ด
ดูไม่ดี
ี
อ่า
ใช่ดูแบบว่าโหเธออารมณ์เสียตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่ามาจัดการตรงนี้มาโบท็อกได้ก็ทำให้ตรงนี้คลายไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางทีถ้ามันร่องลึกมากๆอาจจะต้องเติมสารเติมเต็มเข้าไป
ค่ะ โบท็อกซ์หน่อย ค่ะ ค่ะ ค่ะเคยเห็นเพื่อนผู้ชายบางคนหน้าผากเขาจะไม่ได้แบบได้รูปเหมือนผู้หญิงคือตรงนี้จะยุบตรงนี้จะนูนเลยแบบนี้
อืม อันนี้ทำได้แล้วพวกแผลปงแผลเป็นอะไรเนี่ยก็
ก็จะหายไปด้วย
ก็ต้องควรแก้ด้วยอืมต้องควรแก้ด้วยอาจจะใช้กลุ่มพวกเลเซอร์ไปปรับสภาพรักษาแผลเป็นให้มันเนียนเรียบ
อื มค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยอีกอันนึงที่ถัดลงมาก็จะเป็นคิ้ว
คิ้วค่ะ
คิ้วนี่จริงๆสำคัญอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเลยคิ้วดีวาสนาดี คิ้วจะต้องแบบว่าไม่เข้ามาติดกันเกินไปคือต้องแบ่งเป็นห้าส่วน
อืม ค่ะ อืม
โดยเป็นห้าส่วนที่เป็นความยาวขนาดเท่ากับดวงตา
ค่ะ
ความยาวของดวงตาก็แบ่งเป็นห้าส่วนถ้าเป๊ะเนี่ยคือใช้ได้ละ
อืม
ทีนี้คิ้วก็เราสามารถปรับได้อีกนะอย่างที่เราพูดไปตอนต้นรายการถ้าคิ้วตก
ค่ะ
เราก็ใช้ botulinum toxin นะคะก็คือการใช้โบท็อกเนี่ยฉีดเพื่อเพื่อคลายกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วยกมันขึ้น
อ่า ค่ะ
หรือว่าบางทีเนี่ยนอกจากการใช้พวกโบท็อกซ์แล้วเนี่ยก็ยังสามารถจะใช้สารเติมเต็มเนี่ยฟิลเลอร์ฉีดนิดหน่อย ปริมาณเล็กน้อยยกยกคิ้วไว้
อ๋อ
ก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะฉีด Dermalift ก็ได้
ค่ะ
Dermalift ก็ฉีดตามกรอบหน้า
ค่ะ
มันก็จะยกหน้าทั้งหมดให้กระชับขึ้น
อ่า
คิ้วนี่สำคัญ คิ้ว ตรงเกินไปก็ไม่ดี เป็นได้เฉพาะของผู้ชายของผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงต้องโค้งได้รูปสวย
อ่า ต้องมีเขาบอกว่าคิ้วงามดั่งคันศรอะไรแบบนี้อ๋อ
อืม นั่นแหละประมาณนั้น คราวนี้พอมาดูโซนกลางหรือ mid face โซนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่างคนหน้าแบนๆเนี่ย บางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองหน้าแบน บางทีมาหาหมออยากจะมาเติมร่อง หมอก็จะบอกว่าเอ้ยคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเติมแก้มเนี่ย ลักษณะคุณจะดีขึ้นอีกเยอะเลย คือเราไม่ได้พูดถึงแค่ความสวย
ค่ะ
เราพูดถึงลักษณะ เราพูดถึงโหงวเฮ้ง เราพูดถึงบุคลิกภาพ พอแก้มแบนๆมันก็จะดูแบบ แบนๆ แล้วแถมบางทีเนี่ยพอตาเขาลึกก็จะดูโหลไปเลย มันก็จะดูแบบว่าโหเหมือนคุณไม่ได้หลับไม่ได้นอนดูแบบชีวิตมันเศร้าสร้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเราเติมให้มีมิติปุ๊บหน้าก็จะดูอิ่มเต็ม
อ่า
มีโหนกสามโหนกละตอนนี้
ค่ะ
perfect สำหรับ mid face ข้างหน้า
อื
หรือบางทีโหนกแก้มสูงที่หมอบอกมันหลอกได้
ม
เราสามารถจะฉีดให้ดูหลอกแล้วดูสวย
ค่ะ
นะคะหรือว่าถ้ามีร่องใต้ตาลึกๆ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะฉีดเติมเข้าไปในร่องใต้ตาได้
ตรงใต้ตาก็ฉีดฟิลเลอร์ได้
ใช่ ใช่ใช่ทำให้มันดูกระชับขึ้นอิ่มขึ้น
ค่ะ อิ่มขึ้นอืม
หรือถ้ามีถ้ามีถุงตาโปน
ค่ะ
แล้วไม่อยากผ่าตัดก็ทำได้อีก คือถ้าโปนมากๆเราก็ไปผ่าตัด
อืม ค่ะ
แต่ถ้าโปนไม่มาก ก็อาจจะใช้กลุ่มพวก Ulthera หรือว่าพวกคลื่นอัลตราซาวด์ซึ่งเราสามารถที่จะไล่ในการลดไขมันตรงใต้ตาขึ้นไปถึงคิ้ว แล้วก็ยกคิ้วข้างบนได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้ถุงใต้ตาลดลงได้ จมูกก็ต้องต้องดูดีเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นลักษณะพลังอันนึงใช่ไหมคะหนึ่งสองสาม
ค่ะ อืม
ไอ้ตัวจมูกเนี่ยต้องไม่คดงอ
ค่ะ
คนจมูกคดนี่เขาถือมากเลยถ้าทำธุรกิจเนี่ย
อื ม
ก็จะค่อนข้างถือมากสมมติว่าถ้าเกิดสัมภาษณ์ใครจมูกคดเนี่ยมันก็เป็นไม่ดี
ดูไม่ซื่อตรง
ดูไม่ดูไม่ซื่อตรงคดโกงเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับจมูกให้สวย
ค่ะ ค่ะ
นะให้สวยได้รูปความยาวต้องพอเหมาะ
อา
นะคะไม่สั้นเกินไปไม่บาน
ค่ะ อา
แล้วก็ไม่เล็กเกินจมูกต้องกำลังพอดีอันนี้ก็สามารถจะใช้กลุ่มพวกสารฟิลเลอร์หรือว่าพวกสารเติมเต็มเนี่ยเข้าไปฉีดจมูกให้ดูดูเด่นดูสวยขึ้นมาได้
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าไปเสริมซิลิโคนก็ต้องดูว่าจมูกตัวเองเนี่ยเหมาะกับการเสริมหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะบาง
มีแบบไม่เหมาะด้วยเหรอคะคุณหมอ
ใช่เพราะบางทีเนี่ยถ้าสมมติจมูกเราบางๆเล็กๆอยู่แล้วพอยิ่งเสริมจะยิ่งดูแบบเป็นเป็นสันเหมือนกับเห็นตัวซิลิโคนอะทำให้ดูไม่ธรรมชาติทำให้ดูไม่ดีเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องดูว่าของเราเหมาะไหมว่าควรจะทำประเภทไหน
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงโซนล่างแหละโซนล่างมีอะไรบ้างก็จะมีคาง
ด้านล่าง ค่ะ
มีปากมีมุมปากมุมปากตกก็ไม่ดูไม่ดีเหมือนกันใช่
ดูแก่ด้วย
ดูแก่
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาจะเก็บร่องไว้เพราะเขาถือว่าร่องนี่คือรับทรัพย์
รับทรัพย์
แต่ถ้าลึกเกินไปมันก็ต้องเติมให้พอเหมาะพอควรให้ดูดีให้มันดูธรรมชาติแล้วก็มุมมุมปากถ้าตกเนี่ยมันก็แก้ได้นะ
อาให้มันธรรมชาติ ค่ะ
คือตรงนี้ต้องยกขึ้นไป
อื
การยกขึ้นไปเนี่ยอาจจะใช้กลุ่มพวก คลื่นเสียงนะเครื่องอุลตราเหมือนกันก็คือสามารถที่จะค่อยๆเก็บ ตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะลดขนาดของไขมันแล้วก็ทำไขมันเนี่ยย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมมันย้อยลงมาข้างล่างใช่ไหมคะแล้วก็ย้ายกลับขึ้นมาไว้ตรงข้างบนแล้วก็ยกขึ้น
ค่ะ
นะคะหรืออาจจะใช้พวกคลื่นความถี่วิทยุก็สามารถที่จะช่วยยกแล้วก็ลดขนาดของไขมันส่วนเกินออกไปได้ นะคะแล้วก็ถ้ามันยังตกมากจริงๆแล้วก็ใส่พวกสารเติมเต็มเข้าไป
ช่วยได้อีก
เพราะว่าเพราะว่ากระโหลกมันยุบตรงนี้ก็ยุบงั้นตำแหน่งที่เขาฉีดก็จะฉีดตรงนี้
ค่ะ อ่า
เพื่อที่จะเหมือนกับหนุนขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยคางจะยื่นเพราะว่ากระดูกมันยุบตัวเราก็จะเสริมตรงนี้เข้าไป มันก็จะหายไปก็จะดูก็จะดูเป็นมนแล้วก็ดูกลืนไปกับผิวมากขึ้น
ค่ะ
หรือบางทีถ้าตกมากจริงๆเราอาจจะใช้พวกสารบลูมท็อกซินเนี่ยไปฉีดคลายกล้ามเนื้อที่ดึงลง
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันริมฝีปากก็สำคัญริมฝีปากจะต้องพอเหมาะนะคะบนจะต้องอได้ขนาดกับกับริมฝีปากล่างไม่ใหญ่เกินไปนะคะไม่เล็กเกินไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะโดยทั่วไปเนี่ยก็ต้องใหญ่กว่าทางด้านล่างนะแต่ต้องประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของด้านบน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำแล้วเนี่ยก็จะดูอิ่มเอิบสวยสามารถจะฉีดสารเติมเต็มเข้าไปให้ริมฝีปากได้รูป
แบบพวกดาราฮอลลีวูดเขาฉีดกันแองเจลิน่าโจลี่
ใช่ ถูกแต่
คือต้องให้มันดูอิ่มๆหน่อยใช่ไหมคะคุณหมอ
แต่ของเขาหมอว่าธรรมชาตินะ
ธรรมชาติเหรอคะโอ้โหธรรมชาติให้มาเยอะมากอืม
ใช่ ธรรมชาติใช่ นั่นแหละค่ะก็คือสามารถที่จะทำให้แบบว่าดูสวยได้คือคนคนดำเท่านั้นน่ะคนผิวดำเท่านั้นที่ปากบนจะค่อนข้างหนาเกือบเท่าๆกับปากล่างแต่ว่าโดยทั่วไปถ้าตามหลักการเนี่ยจะต้องประมาณสัก
มีไหมคะคุณหมอ ค่ะ อ๋อ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถึงจะดูสวย
คือนอกจากสวยดูดีแล้วยังตรงกับหลักของโหงวเฮ้งด้วยนะคะวันนี้ฟังเราได้ความรู้ที่แบบเพลิดเพลินมากๆคือทำให้นายรู้สึกว่าจริงๆแล้วศาสตร์สองอย่างเนี้ยมันไปควบคู่กันได้
ถูก มันไปควบคู่กันใช
แล้วสิ่งสุด่ท้ายที่เราได้รับก็คือความมั่นใจในตัวเองพอเราสวยแล้วเรามั่นใจเราจะทำอะไรก็ได้ชีวิตเราก็ดีขึ้นก็เปลี่ยนไปได้จริงๆ
ถูกต้องใช่
อืม
หมอว่าโง่เฮงเนี่ยมันจริงมันเป็นเรื่องของจิตใจ
ค่ะ
พอเราทำแล้วลักษณะเราดูดีเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมีความมั่นใจในบุคลิกภาพมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคนที่ลักษณะท่าทางดีก็จะเป็นใบเบิกทางได้ดีกว่าอะไรอย่างอื่น
อืมค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะศัลยกรรมนอกจากจะเปลี่ยนชีวิตเราแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะปรับโหงวเฮ้งแล้วก็เปลี่ยนให้อะไรในชีวิตเราดีขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุยกับหมออาจิมาก็หมดเวลาลงแล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้าเรายังมีนัดกันมาพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้กันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่คราวหน้าวันนี้เราคุยเรื่องโง่เฮงคราวหน้าก็ยังไม่หนีไปไหนวันนี้เราพูดถึงดวงตาใช่ไหมคะเดี๋ยวคราวหน้าเราก็มาคุยว่าจะทำไงถึงจะแปลงโฉม
ค่ะ อ่า ค่ะ
รอบดวงตา ให้โง่เฮงดีเจาะลงไปอีก
น่าสนใจแบบนี้วันจันทร์หน้าอย่าพลาดนะคะกลับมาพบกับรายการคุยกับหมออาจิมาที่นี่เวลาเดิมนะคะก่อนจากกันวันนี้ต้องขอบคุณด้วยค่ะสำหรับ North Park Place Condominium อยู่ในสนามกอล์ฟ North Park ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะคะวันนี้คุณหมออาจิมาและนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ